โรคลึกลับของเพนกวินที่ทำให้มันเหมือนซอมบี้ เดินหนีทุกอย่างไปเรื่อยจนตาย ท่ามกลางความหนาวเหน็บของแอนตาร์กติกา มีปรากฏการณ์ลึกลับที่นักวิทยาศาสตร์ยังไม่สามารถอธิบายได้ เมื่อเพนกวินบางตัวแสดงพฤติกรรมที่ขัดกับสัญชาตญาณการอยู่รอดโดยสิ้นเชิง เพนกวินเหล่านี้จะหันหลังให้กับฝูงและอาณานิคมของตัวเอง แล้วเริ่มเดินตรงดิ่งเข้าไปในแผ่นดินแอนตาร์กติกาอันวังเวง ละทิ้งทุกสิ่งทุกอย่างที่จำเป็นต่อการมีชีวิต ไม่ว่าจะเป็นอาหาร น้ำ หรือความปลอดภัย ที่น่าตกใจคือ เมื่อนักวิทยาศาสตร์พยายามหยุดหรือนำพวกมันกลับมาเพนกวินเหล่านี้กลับดื้อรั้นที่จะเดินต่อไป บางตัวถึงกับใช้ความรุนแรงเมื่อถูกขัดขวาง ราวกับถูกสะกดจิตให้มุ่งหน้าสู่ความตายอย่างไม่หวนกลับ มีทฤษฎีหนึ่งเสนอว่าเพนกวินเหล่านี้อาจกำลังประสบภาวะซึมเศร้า และกำลังจะจบชีวิตตัวเอง
แต่ก็มีอีกทฤษฎีที่น่าสนใจคือ อาจเป็นการติดเชื้อราปรสิตคล้ายกับถั่งเช่า
ที่สามารถควบคุมสมองของ host ได้ เชื้อราประเภทนี้เข้าไปกัดกินอวัยวะภายใน ควบคุมระบบประสาท และบังคับให้ host มีพฤติกรรมเหมือนซอมบี้ ภาพวิดีโอที่บันทึกได้แสดงให้เห็นช่วงเวลาสะเทือนใจ เมื่อเพนกวินตัวหนึ่งหยุดเดิน หันกลับมามองเพื่อนๆครั้งสุดท้าย ก่อนจะมุ่งหน้าไปสู่ความตายอย่างไม่หวั่นไหว น่าเสียดายที่สภาพอากาศอันเลวร้ายทำให้การเก็บซากเพนกวินเหล่านี้มาศึกษาเป็นไปได้ยาก ทำให้ความลึกลับนี้ยังคงไม่มีคำตอบที่ชัดเจน และเพนกวินซอมบี้เหล่านี้ยังคงเดินหน้าสู่ความตายอย่างเงียบงันต่อไป